อ๋อ พ่อแม่ขาหนูแนะนำตัวไปยังคะ
ยัง
อ๋องั้นเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนนะคะร้องกันมาจนจะเลิกอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้แนะนำตัวเลย
เลย
หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการรวมเพลงชิงทุนแชมป์68 สมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ หนูแชมป์กี่สมัยนะคะแม่
68 สมัย
แน่นเลย แล้วหนู พลาดแพ้เพลงอะไรนะคะ
หนูไม่รู้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็พลาดไปนะคะด้วยบทเพลงหนูไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่าไม่รู้ไม่มีดีแล้วนะคะไม่มีดีแล้วเพราะว่าถ้ามีก็จะร้องผิดอีกนะคะ เพราะว่าแม่ระวังฝนตกกันด้วยนะคะระวังฝนตกกันด้วยโห
ไม่ทำไงอ่ะกลางร่มมาเปียก
เห็นแล้วแบบว่า
เขาก็ด่าเนาะ
เป็นห่วง
เขาต้องเปียกหน้าเวทีนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ